บนโซเชียลมีการแชร์เตือนการขยี้ตาบ่อยๆทำให้หน้าแก่ก่อนวัย ใครที่ชอบขยี้ตาเลิกได้เลิก ก่อนจะเกิดสี่ลักษณะที่ทำให้หน้าดูแก่ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยครับ ที่เขาแชร์เตือนขยี้ตาบ่อยๆทำให้หน้าแก่ก่อนวัยได้นี่จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่าจริงๆการขยี้ตาเนี่ยก็คือเป็นการที่เราใช้ pressure หรือการกดไปที่บริเวณเปลือกตา แล้วก็จะมีผลกระทบเข้าไปถึงบริเวณในลูกตาได้นะครับ
สี่ลักษณะที่ทำให้หน้าดูแก่จากการขยี้ตาที่เขาแชร์ ข้อแรกเขาบอกว่าขยี้ตาทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย เพราะผิวบริเวณเปลือกตาบอบบาง ขยี้ตาบ่อยๆ สูญเสียความกระชับ ผิวหนังหย่อนคล้อยได้ จริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่าผิวหนังรอบๆบริเวณเปลือกตาเป็นผิวหนังที่มีความบางที่สุดของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถูกแรงกดหรือแรงขยี้เนี่ยก็จะทำให้สูญเสียความกระชับ และก็เกิดการหย่อนคล้อยของบริเวณเปลือกตาได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วเลยครับ
ข้อสอง เขาบอกว่าการขยี้ตาบ่อยทำให้ตาคล้ำจากการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต จนทำให้มองเห็นเส้นเลือดดำได้ชัดเจนกว่าปกติ จริงไหมครับ
การที่เราขยี้ตาบ่อยๆเนี่ยเราจะพบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เป็นภูมิแพ้จะมีลักษณะของสีบริเวณผิวหนังรอบๆเปลือกตาเนี่ยมีเข้มกว่าปกตินะครับ เพราะว่าการที่เราไปขยี้ตาเนี่ยก็จะทำให้เกิดการกระทบกระเทือนต่อทั้งตัวผิวหนังเอง และก็เส้นเลือดที่อยู่บริเวณรอบๆดวงตานะครับทำให้มีการรั่วของน้ำออกมาจากเส้นเลือดมาอยู่ที่บริเวณผิวหนังนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนผิวหนังชื้นๆมีสีเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็พวกนี้มักจะเป็นอย่างถาวรด้วยครับ
ข้อสาม ขยี้ตาบ่อยทำให้ชั้นตาไม่เท่ากัน อาจมีชั้นตาเพิ่มหรือหนังตาตกได้ เพราะกล้ามเนื้อบริเวณเปลือกตายืดได้ ส่งผลให้ชั้นตาคลายตัว จริงไหมครับ
ชั้นตาที่เรารู้จักกันที่ว่าเป็นตาสองชั้นเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อเล็กๆที่บริเวณเปลือกตาบนที่มาดึงบริเวณผิวหนังแถวนั้นนะไม่เกิดร่องเข้าไปก็เกิดเป็นร่องตาสองชั้นเนี่ยคนที่เราไปขยี้ตาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้มีการยืดตัวหรือหลุดจากบริเวณที่เกาะนะครับอาจจะทำให้ขนาดของตาสองชั้นนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือร่องตาสองชั้นนั้นอาจจะหายไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นในคนที่ขยี้ตาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาวะตาสองชั้นนั้นหายไปหรือเกิดร่องใหม่ขึ้นมาทดแทนหรือร่องตาสองชั้นของตาสองข้างเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัญหาทางด้านความสวยงามได้ครับ
และสุดท้ายข้อสี่ ขยี้ตาบ่อยทำให้ตาบวม ตาไม่สดใส เปลือกตาอักเสบ จริงไหมครับ
ภาวะเปลือกตาอักเสบหรือตากุ้งยิงโดยทั่วไปมักจะเกิดจากการที่มีเชื้อโรคจากบริเวณมือเราเนี่ยนะครับไปสัมผัสบริเวณต่อมไขมันหรือต่อมเหงื่อบริเวณรอบๆเปลือกตานะครับก็จะทำให้เกิดการอักเสบของต่อมไขมันหรือต่อมเหงื่อซึ่งมีอยู่มากมายอยู่ที่บริเวณรอบๆเปลือกตานะฮะการที่มือเราไม่สะอาดแล้วเราไปขยี้หรือสัมผัสเนี่ยก็จะเกิดการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาอักเสบนะครับหรือมีลักษณะทางกายภาพที่เปลี่ยนไปถ้ารุนแรงก็อาจจะถึงขั้นทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกกันว่าตากุ้งยิงนะครับซึ่งก็จะทำให้มีอาการอักเสบติดเชื้อแล้วก็เป็นหนองที่บริเวณรอบๆเปลือกตาได้เลยครับ
สำหรับคนที่มีอาการคันตาและขยี้ตาบ่อย อาจารย์มีคำแนะนำไว้แบบนี้ครับ
ในภาวะที่เราสงสัยว่ามีสิ่งแปลกปลอมปลิวเข้าตานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่นเศษเหล็กเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องไม่ขยี้ตานะครับเพราะว่าถ้ามีสิ่งแปลกปลอมซึ่งเป็นของแข็งติดอยู่ที่บริเวณกระจกตาและเราขยี้ตาจะทำให้สิ่งแปลกปลอมนั้นฝังเข้าไปในเนื้อกระจกตาดำอาจจะทำให้เกิดแผลติดเชื้อหรือแผลเป็นที่บริเวณกระจกตาดำได้เพราะฉะนั้นหากมีสิ่งแปลกปลอมปลิวเข้าตาหรือสงสัยว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าตาเนี่ยห้ามขยี้ตาแล้วก็ต้องเริ่มต้นด้วยการกระพริบตาเพื่อให้น้ำตาตามธรรมชาติเนี่ยออกมาล้างสิ่งแปลกปลอมนั้นออกไปถ้ายังรู้สึกเคืองตาอยู่ก็อาจจะต้องลืมตาในน้ำสะอาดเพื่อที่ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นออกมาถ้ายังรู้สึกเคืองตาอยู่มากหรือรู้สึกตามัวลงเนี่ยก็ต้องรีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจว่าสิ่งแปลกปลอมนั้นเนี่ยยังตกค้างอยู่ที่กระจกตาดำหรือบริเวณอื่นๆของตาหรือไม่ครับ
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าการขยี้ตาบ่อยๆทำให้หน้าแก่ก่อนวัยได้นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับเพราะการขยี้ตานอกจากจะทำให้หน้าดูแก่กว่าวัยนะครับก็ยังอาจจะเป็นอันตรายกับส่วนต่างๆของดวงตาได้ครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
การตรวจเจอและรักษาโรคได้ก่อนย่อมดีกว่าการรักษาโรคในระยะที่เป็นมากแล้วนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์